สนามบินดอนเมืองนะครับ โซน Gate 51เนี่ย ยังมีร้านอาหารอีกนะฮะ นี่ตรงนี้มีบอนชอนมี ร้านข้าว ร้านไทยเอ็กซ์เพรสด้วย เครื่องดื่ม ราเมง นะฮะ แล้วก็ยังมีร้านชาชักอีกเนี่ย มีตู้ ATM ด้วย โอ้ผมไม่เคยเดินมาโซนนี้เลยอ่ะเพิ่งเคยเดินมา นั่น ขนมบ้านโกไข่ครับ โอ้โห โอ้ มี Index Living Mall ครับ Area 51สนามบินดอนเมืองนะครับ ว้าว มี kids zone ด้วยครับตรงนั้น มีที่นั่งแบบสบายๆด้วย ของ Index เข้ามาตั้งให้นั่งเลยฮะ เก๋มาก น่าสนใจเดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงแล้วกัน Area 51 ในสนามบินดอนเมือง Gate 51 ผมว่า gate นี้พิเศษมากเลยนะ gate นี้ไปภูเก็ตครับ มีแอร์เอเชียไปภูเก็ตตอนเช้านะ 8:45 มีเก้าอี้ของ Index Living Mall มาตั้งให้นะฮะ ให้ใช้บริการเลย สนใจเฟอร์นิเจอร์สั่งได้ด้วยครับ มีห้องเด็กด้วย เชิญนั่งพักผ่อนฟรี เขาเขียนไว้